ข้อต่อไปนะครับ ข้อ12โจทย์บอกว่า ถ้าสมการ1ส่วน4กำลัง x บวก1ส่วน2กำลัง x ลบ1บวก a เท่ากับ0มีคำตอบเป็นจำนวนจริงบวก แล้วค่าของ a ที่เป็นไปได้อยู่ในช่วงใดต่อไปนี้ ข้อนี้จะบอกอะไรฮะโจทย์ให้สมการมาอีกละ การที่จะหา a ให้สมการมาได้หา a ได้โดยมีเงื่อนไขบอกว่า คำตอบเป็นจำนวนจริงบวก ลองมาคิดดูพหุนาม ก็จะมีคำตอบเป็นไปได้2แบบคือเป็นจริงบวกกับลบหรือไม่ก็0มี3แบบนะครับ ข้อนี้ เราสังเกตเห็นอะไรมั่ง1ส่วน2กับ1ส่วน4คืออะไร1ส่วน2มีความสัมพันธ์กันไง1ส่วน4กับ1ส่วน2มีความสัมพันธ์กันยังไง ก็คือ1ส่วน2กำลัง2เท่ากับ1ส่วน4ใช่ปะ เพราะฉะนั้นต้องจับมองตรงนี้ให้ได้ โจทย์ให้มาเพื่อเนี่ยขั้นแรกที่เราต้องทำคือเราต้องรู้อันนี้เลย ถ้ามองไม่ออกไม่มีทางคิดออกเลย ก็ได้ว่า1ส่วน2กำลัง2เท่ากับ1ส่วน4ลองดู สมมุติเราเขียนสมการนี้ใหม่เป็น1ส่วน2เราบอก1ส่วน2กำลัง2เท่า1ส่วน4ใช่ไหมนี่ก็คือ1ส่วน2กำลัง2 2x เพราะมีคูณ x บวกกับ กำลัง x ลบ1บวก a เท่ากับ0 1ส่วน2กำลัง x ลบ1นี่คืออะไร ถ้ากำลังลบ1แสดงว่า1มันก็คือ1ส่วน2หารด้วย1ส่วน2ใช่ไหม บวก a เพราะกำลังลบ1คือเอาไปไว้ข้างล่างใช่ไหม1ส่วน2กำลังลบ1คือไปไว้ข้างล่าง แล้วก็มาไว้ข้างล่างอย่างนี้ มันก็จะได้เป็น1ส่วน2เนี่ยตกขึ้นมาเป็น2ข้างบน แค่นี้เราก็พอได้ละ ตอนนี้เราได้จากสมการเนี้ย เรากลายมาเป็นสมการนี้แล้ว จากสมการที่โจทย์ให้ เราแปลงมาเป็นสมการนี้แล้ว จะเห็นว่า มันมีอะไรที่เหมือนกัน คุ้นๆเลย มี1ส่วน2กับ1ส่วน2เหมือนกันนะ แล้วตรงนี้ไม่กำลังสองด้วย แล้วก็แสดงว่ามันแยกตัวประกอบได้ ข้อนี้โจทย์บอกว่ามีคำตอบเป็นจำนวนจริงบวก คำตอบของสมการคืออะไร เรามาทวนกันนะครับ มีสูตรว่าอะไร สมมติสมการพหุนามคือ a กำลัง x บวก bx กับ ax กำลังสองบวก b กำลัง x บวก c เท่ากับ0อ่ะ x คือเท่าไหร่ มีสูตรอยู่คืออะไร เคยเรียนตอนม.ต้นม.ปลาย x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a สูตรนี้ต้องจำให้ได้เลยนะ เพราะมันใช้บ่อยมาก ส่วนนี้คือ a x กำลังสองบวก b x บวก c เท่ากับ0 x คือเท่าไหร่ แนว x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ก็ได้คำตอบ x มาเลย เพียงแค่เรารู้สมการเรารู้ x เลย <coughs> อ่ะ ข้อนี้ก็ใช้สูตรนี้แหละครับ นี่คือ x ใช่ไหมให้1ส่วน2คือ x 1ส่วน2คือ x นะ มา1ส่วน2กำลัง x คือ x นะ เราก็จะได้รู้ว่า1ส่วน2กำลัง x เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหม จากสูตรนี้เลย1ส่วน2 x ก็ได้เท่ากับลบ b b คืออะไร2ลบ2บวกลบ square root b กำลังสองคืออะไร4ลบ b กำลังสองลบ4 a คือ1 c คือ a ส่วนอะไร 2a 2a คืออะไร2คูณ1ก็เป็น2ได้1ส่วน2กำลัง x มาแล้วเดี๋ยวจัดรูป อันนี้เราดึง2มาได้แล้วเนี่ย2อยู่ข้างล่างเราตัดกันก็เป็นลบ1อันนี้มี2มา เราตัดกับ2นี้ ข้างในก็กลายเป็น1ลบ a สุดท้ายมันได้เป็นลบ1บวกลบ รูท1ลบ a อ่ะ ได้มาละ คำตอบของสมการ แต่เราหา a แต่ว่า a มันต้องทำไมคำตอบมันต้องทำไม โจทย์บอกว่าอะไร คำตอบต้องมากกว่า0เป็นจำนวนจริงบวกใช่ไหม ตอนนี้เราได้ a มาแล้ว a คือเท่าไหร่ ได้ a มาว่า -1 ได้คำตอบมาคำตอบสมการเป็น -1บวกลบ square root 1ลบ a แล้วมันทำไม จะบอกมันต้องมากกว่า0เราพักตรงนี้ไว้ก่อนนะมันต้องมากกว่า0แต่มันต้องมีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่ง มากกว่า0แต่ว่า1ส่วน ขั้นแรกที่เราให้ไปเราให้1ส่วน2กำลัง x เป็นคำตอบของสมการ ใช่ปะ แต่1ส่วน2กำลัง x มันทำไม การที่เศษส่วนน่ะอย่างเช่น1ส่วน2เนี่ย ยกกำลังอะไรก็ตาม มันจะต้อง น้อยกว่า1เสมอ อย่างเช่น1ส่วน5กำลัง10มันก็น้อยกว่า1 1ส่วน2กำลัง3นี่อะไร1ส่วน8ก็น้อยกว่า1ไม่ว่ายกกำลังอะไรก็ตามข้างล่างมันจะมากกว่าข้างบนเสมอมันเลยมีค่าน้อยกว่า1ข้อนี้แสดงว่าคำตอบมันต้องทำไมด้วย น้อยกว่า1ซึ่งมันก็มี2อันบวกกับลบใช่ไหมเรามาคิดบวกก่อน ก็คือ คิดลบก่อนดีกว่าลบ เอา-1คูณมาเลยก็คือย้ายฝั่ง-1คูณฝั่งนี้ไป-1เครื่องหมายเนี่ย จากมากกว่าเปลี่ยนเป็นน้อยกว่า นี่คูณ-1คูณเป็น1 -1คูณเป็นบวก ฝั่งหลัง น้อยกว่าเป็นมากกว่า เอา1ลบ2ข้างลบ2จะเห็นว่า ข้อนี้บอกว่ารูท1ลบ a ในเคสเนี้ยนะ รูท1ลบ a มากกว่า-2แต่น้อยกว่า-1ไอ้คำว่าน้อยกว่า-1แสดงว่ารูท1ลบ a เป็นลบเหรอ ซึ่งไม่มีทางเป็นไม่ได้คำตอบคือเซตว่างคือไม่มี เพราะ รูทเป็นบวกเท่านั้นรูทเป็นลบไม่ได้อันนี้บอกรูท1ลบ a น้อยกว่า-1แสดงว่าเป็นไปไม่ได้ อันนี้ผิดไป ไอ้ลบเนี่ยไม่ใช่ละ ต่อไปเหลือบวก เหลือบวกก็คือ0น้อยกว่า-1บวก รูท1ลบ a แล้วก็1เอา1บวก2ข้างก่อน1 1ลบ a 2 เรายกกำลังสองเลย ยกกำลังสองก็เป็น1กำลังสองเป็น1น้อยกว่า1 1ลบ a กำลังสองรูท1ลบ a กำลังสองเป็นอะไร1ลบ a 2กำลังสองเป็น4อ่ะ เอา1ไปลบสองฝั่งก่อน0 1ลบ1ได้0นี่เหลือลบ a 3ต่อไปเราเอาลบคูณก็จะได้ว่า ฝั่งนี้ก็กลายเป็นลบ3เครื่องหมายจากน้อยกว่ามากกว่าเป็นน้อยกว่า ฝั่งนี้เป็น0เหมือนเดิม เครื่องหมายจากน้อยกว่าจากน้อยกว่าเป็นมากกว่า ตอนนี้เราได้คำตอบแล้วได้ a คือช่วงลบ3 1 0ซึ่งก็คือตรงกับช้อยนี้เลย ข้อนี้นะครับวิธีคิดคือ อย่างแรกเลยเราต้องมองให้ออกว่า โจทย์ให้อันนี้มาเนี่ย1 4 1 2มันมีความสัมพันธ์กันยังไงโจทย์มันต้องให้มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วแน่นอนไม่นั้นคิดไม่ได้ ไม่นั้นก็คิดได้อาจจะเสียเวลามาก เพราะโจทย์มันต้อง ข้อสอบแพทเนี่ยมันต้องทำให้สมดุลกับเวลาด้วย อย่างนี้1 4กำลัง x บวก1 2กำลัง x ลบ1บวก a เท่ากับ0 1 4ลองแปลเป็น1 2กำลัง 2x ข้างหลังก็เหมือนเดิม สุดท้ายแล้วจะจัดรูปได้เป็น1ส่วน2หมดเลย แล้วเราก็ใช้สูตรนี้ที่เราสอนไปเมื่อกี้คำตอบสมการเท่ากับท่องใหม่ลบ b บวกลบ square root b กำลัง2ลบ 4ac ส่วน 2a เราก็ได้คำตอบมา นี่เราให้นี้เป็นคำตอบของสมการว่าเพิ่ม ได้คำตอบคือเท่านี้ แต่มันต้องมากกว่า0เพราะโจทย์บอกว่าคำตอบเป็นจำนวนจริงบวกต้องมากกว่า0แต่คำตอบเนี่ย1มันเป็น1 2กำลัง x เศษส่วนยกกำลังอะไรต้องทำไมที่บอกไป ต้องน้อยกว่า1เสมอ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นอย่างนี้ เราก็ลองคิดตัวแรกเลยลบคิดมาไม่มีคำตอบเพราะว่ารูทน้อยกว่าลบ1ไม่มีคำตอบ เหลือคำตอบเดียวคือบวก พอเราคิดบวกปั๊บได้คำตอบเท่านี้ตรงเลยเพราะมันอันนี้ต้องตรงแน่นอนเพราะมันเหลือแค่วิธีเดียว ก็ตอบลบ3 0เสร็จแล้วครับข้อ12นะครับ